อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโถงฮอลล์ฮิกาชิห้าเห็นให้เห็นด้านหลังไหมก็ เอ๊ะไอ้ป้ายนี้จะหลุดอีกแล้ว ก็คือตอนนี้ก็ซื้อของที่เขาฝากมาเสร็จไปแล้วเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่งคนขายไม่อยู่ก็ต้องกลับไปใหม่ ก็ ของที่ตัวเองก็เลยตอนนี้ก็เลยมาแวะซื้อของที่ตัวเองอยากได้ก่อน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้ก็ แค่ ก็มาซื้อของ <laughs> ตื่นเต้นตะกี้ตะกี้ไปไปไปบูธ ดอกจินที่ศิลปินที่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 ชอบแล้วแบบว่า คนนั้นน่ะคนคนวาดจำได้ <laughs> เพราะว่าเขาก็เขาก็ follow Twitter ผมอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าที่ผมถ่ายวิดีโอขึ้นไปวันก่อนเนี่ยแล้วเขาคงเห็นหน้าผมแล้วเขาก็แบบ ทักตะกี้เขาทักเลยว่าใช่คนคนต่างชาติที่ชื่อขึ้นขึ้นในตัวดีหรือเปล่าผมก็บอกอะ จำได้ด้วยเหรอเขาก็บอกอ่าก็ใช่ก็ติก็ แอบดูจากวิดีโอที่ทำอัพขึ้นไป อายละเขารู้หมดว่าไอ้นี่เป็นใครเป็นใคร แต่ก็ไม่เป็นไรเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรมากแล้วก็ได้ลายเซ็นเขามาก็ <tsk> ดีใจแล้ว ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวคงกลับไปบูธที่ตะกี้ที่ที่จะเขาฝากซื้อของแล้วก็ไม่ เอ้คนขายไม่อยู่ซื้อไม่ได้ก็ตอนนี้เขาน่าจะกลับมาแล้วล่ะ ก็เลยโอเคครับ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ